ทำไงดีวะเนี่ย โอ้โห
เอางี้พี่ พี่ หนีก่อนไหมเจ้าของรถจะไม่มา
กูไม่สนใจอ่ะ มึงมีปัญญาจ่ายไหมไอ้กระจอก ฮะ เอามอไซค์มึงขายเนี่ยกูไม่รู้ว่าใช้ได้ไหม สำหรับเงินเนี่ยที่มาซ่อมรถกูอ่ะ มันยืนอะไรอ่ะเอารถออกดิ
พี่ไหม
แล้ว โอ้ย ทำไงดีวะเนี่ย โอ้โห
เออพี่
เงินก็ไม่มีด้วย
เฮ้ย พี่
อ้าวพี่
เป็นไรอ่ะ
ของพอดีผม รถลื่นมาชนรถเขาได้นึงอะพี่
เฮ้ยพี่รู้เปล่า รถรุ่นเนี้ยอะไหล่โคตรแพงเลยนะพี่
เงินผมก็ไม่มีด้วยตกงานมาสองเดือนแล้วเนี่ยพี่ โอ้ยทำไงดีวะเนี่ย
เอางี้พี่ พี่ หนีก่อนไหมเจ้าของรถจะไม่มา
อืมไม่เอาดีกว่าครับเดี๋ยวผมรอเจ้าของรถดีกว่าเพราะ
เฮ้ยแต่สุดท้ายพี่ต้องใช้เขานะ แพงนะพี่
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวอย่างน้อย
โอ้เป็นเยอะด้วย
ผมก็กลัวเขาลำบากเหมือนกันนะพี่ผมก็ ยังไงรอเจ้าของรถเขาดีกว่าพี่
เฮ้ยพี่เป็นคนดีนี่หว่า เออเออยังเอาเป็นงี้อย่างงี้พี่เดี๋ยวผมรอเป็นเพื่อนพี่ พี่จะได้มีพยานไง
ครับครับพี่ ครับพี่ครับขอบคุณครับ
อืมอืมอืม
หนักเลยเนี่ย
โอ้ยเป็นเยอะด้วยนะเนี่ย แล้วพี่จะเอาที่ไหนก็ชดใช้เขาเลยพี่นะ
อ้าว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 เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่เฮ้ย
มึงทำอะไรรถกูอ่ะ
พี่พี่อันนี้อันนี้รถรถพี่เหรอครับ
เอ้ย
เฮ้ยพี่ใจเย็นก่อนพอดีพี่ชายคนเนี้ยเขาขับรถเข้ามาชนรถพี่แต่เขาไม่ได้ตั้งใจนะพี่
โอ้โห แล้วมึงรู้ไหมอะไรชิ้นนี้มันราคาเท่าไหร่มึงมีปัญญาจ่ายเหรอวะ
เออถ้ามันค่าใช้จ่ายยังไงเดี๋ยวผมทยอยช่วยจ่ายได้ไหมครับพี่
สารรูปอย่างมึงเนี่ยนะ ล้อเนี่ย ล่อไปสามสี่แสนแล้วมึงจะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายวะ
พี่พี่พี่ก็หยุ่นหยวนนะเขาหน่อยเนี่ยพี่ชายก็ตกงานมาสองเดือนแล้วพี่ก็อีกอย่างก็ไม่ได้ตั้งใจด้วย พี่รถพี่ก็อาจจะมีประกันเนี่ยก็ดูแลกันไปสิพี่
กูไม่สนใจอ่ะ มึงมีปัญญาจ่ายไหมไอ้กระจอก ฮะ เอามอไซค์มึงขายเนี่ยกูไม่รู้ว่าใช้ได้ไหม สำหรับเงินเนี่ยที่มาซ่อมรถกูอ่ะ
พี่ใจเย็นก่อนดิพี่ เขาตกงานมาตั้งสองเดือนแล้วนะ เนี่ย ผมบอกพี่แล้วบอกให้พี่หนีตั้งแต่แรก
เออถ้าผมหนีไปก็ไม่สบายใจอยู่ดีอะพี่ ไม่ได้ครับ
มึงไม่ต้องพูดพรุ่งนี้ไปเจอกูที่อู่เฮียแปะมึงรู้จักไหม ถ้ามีคนเนี่ยมาทำกับรถมึงอย่างนี้บ้างอ่ะมึงจะรู้สึกไงวะฮะ ฮะ ฮะกูกรีดบอกมึงอย่างเงี้ย หืมมึงจะรู้สึกไง
ผมขอโทษด้วยพี่ผมขอโทษด้วยครับ
มึงไม่ต้องพูด พรุ่งนี้สิบโมงอ่ะ มึงไปเจอกูที่อู่เฮียแปะมึงเข้าใจไหม
ครับ
ไปยืนอะไรอ่ะเอารถออกดิ
ไปพี่ไปไปไป
ทีไหม มึงยากยังโอมไงวะ ฮะถ้าทองซาวเหรอมึงอ่ะ
อู สรุปอูเฮียแปะใช่ไหมครับ
เออ
ไม่ใช่อูเฮียชัน
แปะ
สิบโมงอูเฮียชัน
แปะ เฮ้ย
โอ้ยวันนี้รถเยอะจังเลยเว้ยเด็กก็ขาดกี่โมงแล้วเนี่ยสิบโมง อ้าว
เออสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาหาใครครับ
อันนี้เฮียแปะหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อพอดีผมมาหาคนที่ชื่อโจอะครับ
อ๋อ ลือเป็นคนที่ขับรถชนไอ้โจพันหมาวอป่ะ
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
ไอ้ไอ้ที่มันดูดูหน่อยนะ
ครับครับ
อ๋อลือเองเหรอ
ใช่ใช่ครับ
โอ้ตาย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 เมื่อวานมันเอารถให้เฮียดูแล้ว
ครับครับ
เออเยอะอยู่นะเสียหายเยอะอยู่แล้ว แล้วลือจะมีเงินใช้เหรอ
มันก็ต้องรับผิดชอบไปครับเฮียเพราะมันผมไม่รู้จะทำยังไงดีอะครับพอดีก็ตกงานด้วย
ตกงานด้วย
ครับ
ลือรู้ไหม ไอ้ตรงนั้นน่ะที่ลือชนน่ะ ว่าว่ามีต่ำๆก็ห้าหมื่นน่ะ
โอ้
แล้วลือจะทำยังไง ตกงานไม่มีเงิน
ก็ต้องหาวิธีเอาอีกทีอะครับ
ทำไมลือยังมาว่าทำไมลือไม่หนีไปวะ
มันหนีไม่ได้ครับมันไม่สบายใจด้วยครับเฮีย
แล้วลือจะทำยังไงจะผ่อนทั้งหมดจะจ่ายทั้งหมดหรือจะผ่อนเอา
ก็คงต้องหามาจ่ายเป็นงวดเอาครับมันมันไม่มีเงินด้วยครับ
เอางี้ หรือก็คุยกับเจ้าของรถเขาเองแล้วกันอ่ะ
เอ่อ เออสวัสดีครับอันนี้ ใช่ คุณโจหรือเปล่าครับ
อ่านี่ผมเอง อ่าไอเรื่องรถที่วันนั้นน่ะคุณชนรถผมอ่ะ ไม่ต้องกังวลนะรถผมมีประกัน จริงๆแล้วผมแค่อยากลองใจคุณแค่นั้นแหละ ว่าคุณเป็นคนดีจริงหรือเปล่า
โอ้ จริงเหรอครับ
<laughs> จริงสิ เออนี่แล้วผมได้ข่าวว่าคุณน่ะตกงานมาสองเดือนแล้วใช่ไหม เอางี้ วันนี้ผมมีของขวัญมอบให้คุณแล้วกัน ตอนนี้คุณอยู่ที่อู่เฮียแป๊ะใช่ไหม
ใช่ครับ
อู่เนี้ยมันเป็นของผมเอง ผมอะบอกเฮียแป๊ะที่เป็นผู้จัดการของผมไว้แล้ว
โอ้จริงเหรอครับ อุ้ยขอบคุณคุณโจมากเลยนะครับ
ผมอยากจะมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับคนดีอย่างคุณนะ เดี๋ยวคุณเข้ามาทำงานที่อู่ได้เลย ผมอะสั่งเฮียแป๊ะไว้เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับคุณโจครับ โอ้ถ้าไม่ได้คุณโจนี่ ผมนี่แย่เลยนะครับ
เอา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 โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่สัญญาก่อนนะว่าคุณต้องเป็นคนดีแล้วคุณต้องขยันทำงานนะโอเคไหม
ครับผมครับผมขอบคุณมากครับคุณโจครับ
งั้นแค่นี้ก็แหละเดี๋ยวผมมีธุระต่อ ไว้เจอกันนะ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
โทรคุยกับบอสเรียบร้อยนะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เฮ้ยก็จริงๆเนี่ยบอสเขาบอกเฮียงอะเมื่อวานแล้วก็เห็นว่าไม่ยอมหนีใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าลือมาวันนี้ตรงเวลาเนี่ย ก็จะให้รับลือเข้าทำงาน
ครับ
ก็เป็นรางวัลของความซื่อสัตย์ของลือแหละ
ครับ
ถ้าเกิดว่าลือไม่มาวันนี้นะหนีไปนะ
ครับ
ลือก็คงจะ พลาดโอกาสดีๆแบบนี้ไป
ครับ
อ่ะก็เป็นคนดีนะ
ครับ
ตั้งใจทำงาน
ขอบคุณมากครับ
เริ่มงานได้เลยป่ะเนี่ย
อ๋อได้เลยครับได้เลยครับ
ได้เลยนะ
ได้เลยครับ
งั้นเดี๋ยวเอาเริ่มงานเบาๆเริ่มเลยขยันทำงานนะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคเดี๋ยวเงินดงเงินเดือนนี่เดี๋ยวบอสเขาคงกลับมาจัดการเริ่มงานเบาๆก่อนเลยช่วยเฮียวันนี้คนขาดยกไอ้รถบรรทุกคันนั้นขึ้นไปไว้ข้างบนนู่นน่ะไป
ครับ อ๋อ
ไปเริ่มเลยเบาๆไป
ยกกี่คันครับ
สองคันสองคันจอดอยู่สองคันอ่า
สองคันเลยเหรอครับอ๋อโอเค
เอาเอาคันข้างบนลงมาก่อนนะแล้วก็ยกขึ้นไปเออวันนี้เขาลากันหมดเลยหรือคนเดียวไปเริ่มเลยเริ่มเลยไป
ขอบคุณขอบคุณเฮียชานมากครับ
โอเคโอเคแปะ
อ๋อครับเฮียแป๊ะครับ
เออโอเค ซื่อสัตย์จริงๆ